เธอเธอทำยังไงดีอะไฟดับอะแล้วตอนเช้าเราตื่นมาน้ำก็ไม่ไหลอาบน้ำไม่ได้ทำยังไงดีอะ
ก็ไม่ต้องอาบสิ
กรรมเธอมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนของเรา
เขาพวกเธอนะใช้น้ำกันฟุ่มเฟือยใช้ไฟฟุ่มเฟือยเปิดไฟทิ้งไว้เปิดแอร์ทิ้งไว้
พูดความจริงแล้วไม่ได้
เธอต้องเรียนรู้ที่จะรับความจริงเพราะว่าวันนี้กลุ่มสิ่งแวดล้อมของเรามีนวัตกรรมมานำเสนอครับในการรณรงค์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูอาจารย์และบุคลากรทุกท่านในโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์แห่งนี้ลดการใช้พลังงาน
โดยกลุ่มของเรานะครับมีวิธีการนำเสนอวิธีการประหยัดพลังงานตามวิธีเหล่านี้ครับหนึ่งคือการประกาศเสียงตามสายครับและสองคืออะไรครับพี่เอิร์ธ
ก็เดินตรวจตานะครับก็เหมือนที่โรงเรียนเราจะมีระบบกรรมการหอพักนะครับหรือว่าใครก็ได้ที่มีจิตอาสาเวลาเราเห็นเนี่ยเราก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันปิดน้ำปิดไฟปิดแอร์เมื่อไม่มีคนใช้นะครับ
นอกจากนี้นะครับกลุ่มของเราเนี่ยยังคิดที่จะทำโปสเตอร์รณรงค์การประหยัดน้ำประหยัดไฟหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะสวยๆแบบนี้ฮะติดตามที่ต่างๆในโรงเรียนครับเพื่อให้เด็กนักเรียนโรงเรียนเนี่ยมีจิตสำนึกการอนุรักษ์พลังงานและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าของเรามากยิ่งขึ้นครับ
นอกจากนี้ครับเรากำลังเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอลครับไม่เกี่ยวครับโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีทีวีติดตามโรงอาหารในห้องสมุดนะครับเพื่อประกาศข่าวสารต่างๆเราก็จะใช้โอกาสนี้นะครับในการทำวิดีโอเพื่อรณรงค์ให้นักเรียนอนุรักษ์พลังงานนะครับซึ่งการทำวิดีโอเนี้ยก็เป็นการบูรณาการกับความรู้วิชาภูมิศาสตร์ด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับก่อนเราจะไปก็ขอทิ้งท้ายไว้กับกลอนบทหนึ่งนะครับ น้ำไหลไฟเปิดค้างให้ปล่อยวางได้อย่างไร พวกเรามาร่วมใจ ใช้น้ำไฟให้น้อยลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ